ทริปทัวร์เที่ยวไทย 3 วัน 2 คืนกับอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี บรรยากาศริมอ่างเก็บน้ำลำตะเพิน วิวเขาล้อมรอบ กับคาเฟ่สวยๆ จะมีที่ไหนกันบ้างไปดูกัน กับที่แรกดื่มด่ำกับบรรยากาศริมอ่างเก็บน้ำลำตะเพินกับธรรมชาติแคมป์กราวด์เมื่อต้องเดินทางท่องเที่ยวอย่าลืมนึกถึงรถเช่าฮิปโปคาเรนฮับนะคะ มีรถให้เลือกหลากหลายรุ่นเลยค่ะ พร้อมโปรโมชั่นมากมาย ถ้าไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆ อย่าลืมกดติดตามเพจ Hippo Car Rent Hub ไว้นะคะ และวันนี้เราก็เช่ารถเป็นรุ่น Mercedes-Benz C 200 Coupe ค่ะ เช่า 2 วันขึ้นไปตกวันละ 6,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ที่พักเขาจะมีให้เลือกหลากหลายแบบเลยค่ะ โซนนี้เป็นลานสำหรับกางเต็นท์นะคะ พร้อมห้องน้ำส่วนกลางติดแอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีแอร์เคลื่อนที่ให้เช่าและโซนสำหรับเด็กเล่นด้วยนะคะ ที่พักวิวอ่างเก็บน้ำกับภูเขาล้อมรอบ บรรยากาศสุดชิล เหมาะกับการมาพักผ่อนมากๆเลยค่ะ พร้อมกิจกรรมทางน้ำให้เล่นฟรี ไม่ว่าจะเป็นพายเรือคายักหรือเล่นซับบอร์ด และมาต่อกันที่โซน บ้านพักเกาหลีเกาใจในราคาคืนละ 2,500 บาทเท่านั้นค่ะ มีห้องน้ำในตัวและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นทีวีตู้เย็นกาน้ำร้อนไดร์เป่าผมบอกเลยว่าสะดวกสบายสุดๆค่ะ ยังไม่หมดนะคะ เขาก็จะมีในส่วนของเต็นท์กระโจมติดแอร์ เพียงราคาคืนละ 2,000 บาท รวมอาหารเช้าแล้วนะคะ สั่งหมูกระทะมานั่งทานตอนเย็นก็ฟินสุดๆเลยค่ะ และที่นำเสนอเลยนะคะสำหรับที่พักรถบ้านได้ feel สุดๆ เพียงคืนละ 4,500 บาทเท่านั้นเองค่ะ ภายในจะบอกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีห้องน้ำในตัวและโซฟาสำหรับนั่งเล่น ทีวีตู้เย็นครบเลยค่ะ ห้องน้ำสะอาดเล็กกระทัดรัดมีโซนสำหรับอาบน้ำแยกด้วยนะคะ ราคาที่พักเขาจะปรับเปลี่ยนไปตามเทศกาล สามารถติดตามได้ที่เพจธรรมชาติแคมป์กราวด์ได้เลยนะคะ ชมวิวธรรมชาติสูดอากาศบริสุทธิ์กับที่พักมินิมอล จังหวัดสุพรรณบุรีที่เลดลากูนแกรมปิ้ง เป็นอีกหนึ่งที่พักที่ห้ามพลาดเลยนะคะ ที่นี่เขามีพร้อมคาเฟ่สไตล์น่ารักน่ารัก นั่งจิบกาแฟชมธรรมชาติชิลๆ ที่สำคัญสามารถพาน้องหมามาได้นะคะ ที่พักสไตล์ธรรมชาติริมอ่างเก็บน้ำลำตะเพิน พร้อมกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะล่องเรือถ่ายรูปชมวิว พายเรือคายัก หรือเล่นซับบอร์ดก็มีให้เลือกมากมายค่ะ และห้องพักเขาจะมีให้เลือกหลากหลายสไตล์ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลานกลางเต็นท์ที่พักแบบแคมป์และที่พักแบบบ้านเป็นหลังส่วนตัวค่ะ พร้อมมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากเลยค่ะ และทริปนี้เราก็เลือกพักเป็นบ้านแบบเป็นหลังนะคะ มีอ่างให้ถ่ายรูปเก๋ๆหน้าบ้านด้วยค่ะ ได้ความเป็นส่วนตัวสุดๆเลย ภายในห้องเขาก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เราครบครันเลยค่ะ ตกเย็นนั่งทานหมูกระทะชมพระอาทิตย์ตกดินกับธรรมชาติสวยๆ พูดได้ว่าวิวหลักล้านเลยล่ะค่ะ แอบกระซิบว่าหมูกระทะเขาอร่อยมากค่ะ หมูหมักนุ่มมาก น้ำจิ้มขอพริกกระเทียมหน่อยเด็ดเลยค่ะ มาต่อกันที่คาเฟ่น่ารักน่ารักกับชิดลมชมฝาย ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องสะดุดตากับคาเฟ่เล็กๆน่ารักนี้แน่นอนเลยค่ะ ในส่วนของเมนูอาหารและเครื่องดื่มหลากหลายเลยล่ะค่ะ เบเกอรี่ก็น่าทานอีกด้วย นั่งชิลสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติเขียวชอุ่ม ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ใบหญ้า ที่สำคัญเขาสามารถพาน้องหมามาถ่ายรูปเล่นชิลๆได้เลยนะคะ เครื่องดื่มคือดี อาหารอร่อย มุมถ่ายรูปสวย ห้องน้ำสะอาดและที่สำคัญ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ใครสายคาเฟ่สายถ่ายรูปต้องถูกใจแน่ๆเลยค่ะ ถ้าผ่านมาเที่ยวอ่างเก็บน้ำลำตะเพินก็อย่าลืมแวะมากันนะคะ และคาเฟ่สุดท้ายของเราวันนี้นะคะ เป็นหนึ่งในคาเฟ่สุพรรณบุรีที่ห้ามพลาดเลยก็ว่าได้ค่ะ กับที่นี่เลยค่ะ คาเฟ่อากาศ บรรยากาศและมุมถ่ายรูปสวยๆบอกได้เลยว่า สายถ่ายรูปยังต้องยอมให้กับเขาจริงๆค่ะ เขามีทั้งโซนด้านนอกสำหรับถ่ายรูป และโซนด้านในร้านที่มีให้เลือกนั่งตามใจชอบแบบ2ชั้นด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราก็เข้ามาสั่งเครื่องดื่มและเบเกอรี่กันก่อนเลยค่ะ ในส่วนของรายการเขาก็จะมีให้เราเลือกเยอะมากเลยนะคะ สั่งเครื่องดื่มเรียบร้อยเราก็มาหาที่นั่งกันเลยนะคะ ในโซนชั้น2ก็จะมีระเบียงให้นั่งชมวิวทะเลสาบชิลๆด้วยค่ะ บรรยากาศถือว่าสุดเลยค่ะ ชมด้านในร้านเสร็จแล้ว เราก็มาเก็บบรรยากาศในด้านนอกร้านกันนะคะ มีชิงช้าให้เรานั่งถ่ายรูปสวยๆด้วยค่ะ และโซนสะพานไม้เก๋ๆให้เราสัมผัสกับบรรยากาศริมน้ำด้วยนะคะ พื้นที่กว้างขวางที่จอดรถสะดวกสบาย มุมถ่ายรูปโซนด้านในหรือโซนด้านนอกก็เยอะสุดๆ ทั้งมุมต้นหญ้าสีสัน มุมทางรถไฟ มุมกังหันลม และบันไดสวรรค์ เรียกได้ว่าสวยทุกมุมเลยค่ะ อีกทั้งยังมีอาหารและเครื่องดื่มเบเกอรี่ครบเลยค่ะ ที่สำคัญอร่อยด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่ห้ามพลาดจริงๆค่ะ